สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ อยู่กับช่องลำยอง Story นะคะลำยอง Story พาเพื่อนๆมา Landmark ใหม่ของเมืองพัทยานะคะ ดูข้างหลังได้เลยโหแบบว้าวมากๆเลยนะคะ เป็นมันดิฟของ พัทยาเลย ตอนนี้นะที่ฝ้ายมาเขายังไม่เปิดอย่างเต็มระบบนะคะ แต่ว่า มีมุมถ่ายรูปอะเยอะมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากหามุมถ่ายรูป มีอาหารอร่อย มีเค้ก มีเอ่อเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ สามารถมาได้เลยค่ะ ใกล้ๆกับวัดห้วยใหญ่นะคะ มีโซนที่นั่งเยอะมากๆเลยค่ะ
lala lake pattaya.
นี่นะคะคือ lala lake พัทยาค่ะ บรรยากาศแบบคือดีมากๆ สวยมากนะคะ แล้วก็มีซุ้มให้ทานอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีวิวถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศคือชิลมากเลยนะคะ โอ้ยวันนี้อากาศดีมากๆเลย มุมถ่ายรูปที่นี่นะคะจะเยอะมากๆเลย มีทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ ด้านบนก็สามารถถ่าย ลงมาเห็นวิวข้างล่างได้โห สวยมากๆ
ขวาขวาแล้วใช่ไหม ขวามันไม่ตั้งเอาปะออกได้แล้วแหละปะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถูกใจคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องยาวต้องยาวต้องยาวแต่ว่าไม่แต่ว่ามันไม่เห็น มันก้างตรงกลาง เดี๋ยวเราเปิดดู